สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างบ้านๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ซ่อม ไมค์ลอย ของ PROEURO TECH นะครับ รุ่น ET 9988 II นะครับ อาการคือ มันไม่ดังข้างนึงแล้วก็ ลูกค้าเขาก็ไม่รู้ว่า ข้างไหน มัน หน้าจอเนี้ยมันเสียไงหน้าจอมันเสียข้างนึงก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันรับถูกช่องไหมอะไรไหม เดี๋ยวเรามาสังเกตดูนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับอาการเบื้องต้น เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เรามาดูทีละตัวนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมัน ดังหรือมันไม่ดังนะครับ แล้วก็เปิด อันนี้จะบ่งบอกว่า เป็น ว่าเขารับคลื่นไหมเวลาเราเปิดเวลาเราปิด ถ้าเราเปิด เราไฟมันติด ก็แสดงว่าคลื่นตรงรับคลื่นได้ แล้วก็มาดูว่าปัญหาทำไมถึงไม่ดังนะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นของข้างนี้นะครับเนี่ย ขึ้นสัญญาณอยู่นะ นะครับ เนี่ยสัญญาณมานะครับเนี่ยอันนี้ดังแน่นอนครับ เนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็ดับนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวนึงคือข้างนี้นะครับ ข้างนี้เขาไม่มีตัวเลขอะไรบอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะรับสัญญาณได้ไหม เปิดนะครับ รับนะครับ ลองเคาะดู ไม่ดังนะครับ ไม่ดัง ทำยังไงครับ ให้เราถอดหัว นี่นะครับ ถอดหัว เขาจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมครับ มีเขี้ยวอยู่ ทำยังไงครับถึงจะรู้ว่า ทำไมจะรู้ได้ว่าเขาทำไมถึงไม่ดัง นะครับ ให้เราเอามิเตอร์มา นะครับ เอามิเตอร์มา ตั้งคูณ1ก็ได้คูณ10ก็ได้นะครับ เรามาวัดที่ เห็นไหม เป็นไงล่ะ เรามาวัดที่ ที่หัวไมค์ก่อนว่าหัวไมค์เนี่ยยังใช้ได้ไหมขาดไหม เราวัด นี่นะครับหัวไมค์มันไม่ขึ้นนะครับ นี่ หัวไมค์ไม่ขึ้น ก็เลยไม่ดังนะครับ อันนี้ก็เหมือนว่าหัวไมค์ขาด เราก็มาดูว่ามันขาดจากตรงไหน หรือว่าต้องเปลี่ยนหัวไมค์ใหม่ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ เรามาวัดทางไหนอีก นี่นะครับไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าหัวไมค์ขาด เดี๋ยวเราลองเอาอีกตัวนึง เอาหัวของอันนี้มาใส่อันนี้ดูว่า มันจะดังไหม ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ ดังแล้วนะครับเนี่ย นะครับ สัญญาณมาแล้ว เดี๋ยวเราลอง เสียบเข้าลำโพงดูนะครับ เช็คเช็ค เช็ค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  เช็คเช็คเช็ค เช็ค ตัวหนึ่งสองเช็ค เช็คเช็คเช็คทดสอบ เช็ค เช็คเช็คเช็ค ทดสอบ1 2 3 4เช็ค เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คืออาการของ หัวไมค์ขาดมันก็เลยไม่ดังนะครับ หน้าจอนี้มันไม่มีเปลี่ยนนะครับหาอะไรไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวไมค์แล้วเราลองมาทดสอบกันอีกทีนึงครับ นี่นะครับหัวไมค์ที่ผมจะเปลี่ยน อันนี้ก็จะแพงหน่อยครับ จะมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย ไมค์รุ่นของ PROEURO TECH เนี่ย เจอปัญหาบ่อยนะครับอาการนี้นะครับ นี่ครับ
พ่อ อันนี้ของ
ดังแล้วนะครับ
ใครเนี่ยฮะ
นะครับปิดงานแล้วนะครับ เช็ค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  เช็คเช็คเช็คเสียงเพราะกว่าเดิมนะครับ เช็คเช็ค แล้ว1 2 3 4เช็คเช็คเช็ค แล้ว1 2แล้ว1 2 3 4โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ ปิดงานแล้วนะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พ่อทำไม
สวัสดีครับลองไปทำใช้กันดูนะครับ
แล้วพ่อทำไมอะเช็คเช็คอะ พ่อทำไมเช็คเช็ค